ผมนายมงคลอิ่มแย้มครับ เป็นสามีครับ อายุ 39 ปีครับ
ชีสาปานพุ่มค่ะ อายุ 37 ปีค่ะ ทำงานบริษัทเอกชนค่ะ มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ ว่าที่นี่แบบว่าดังในเรื่องของการแบบว่าทำลูกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีคนจีนมาหาเยอะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์พอดีก็เลยเข้ามาหาคุณหมอค่ะ เอาจริงๆไม่ได้พยายามมากค่ะ แต่คือตั้งแต่แต่งงานมา ปี 2556เนาะ2556ทั้งหมดก็ประมาณเกือบ8 ปีแล้วอะค่ะ ไม่เคยคุมกำเนิดค่ะ ไม่เคยทานยาคุมไม่แต่ก็ไม่เคยลองพยายามจริงจังอะค่ะ ก็คือแค่ปล่อยธรรมชาติมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่เคยติด จนมาเจอที่นี่แล้วก็มาหาคุณหมอค่ะ แล้วก็ มีการตรวจความพร้อมทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูจำนวนไข่ของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูความหนาของผนังมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางของผู้ชายก็ตรวจอสุจิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูความแข็งแรง ทีเนี้ยดูจากสองคนแล้วคุณหมอก็วิเคราะห์ว่าเหมือนกับของทางที่ผู้ชายอะค่ะ ตกต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึง เขาก็เลยแนะนำให้ทานวิตามินซิงค์ของ iBaby ค่ะ เราก็เลยสั่งไป2ขวดค่ะ
เหมือนกับ ปกติถ้าตามฉลากก็จะแนะนำให้ทานวันละ1เม็ดอะไรประมาณนี้ครับ แต่คุณหมอแนะนำว่าช่วงแรกๆให้ทาน2เม็ดเลยคือเช้ากับก่อนนอน ก็คือผมทาน น่าจะกระปุกแรกก็ทาน2เม็ด มาเรื่อยๆจนมาพอเริ่มกระปุกที่2ก็ลดเหลือเม็ดหนึ่งคือตอนเช้า ก็น่าจะประมาณนั้น
คือเรามาหาหมอประมาณวันที่ 26 มีนาคมค่ะ แล้วก็เริ่มทานตั้งแต่หลังจากได้วิตามินไปตั้งแต่ตอนนั้น รู้สึกว่าจะหมดประมาณสิ้นเดือนเมษาค่ะ สภาก็ ประจำเดือนไม่มาค่ะเลย
เหมือนว่า
มีอาการเหมือนก่อนมีประจำเดือนมา
เหมือนประจำเดือนปกติอะไรอย่างเงี้ย
แต่โดยปกติอะค่ะ อาการเปลี่ยนแปลงของร่างกายก่อนมีประจำเดือนมา มันจะมาก่อน1อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คือพอมันมีแล้วว่ามันตลอดมันไม่ลง
คือ
จริงๆ
หนึ่ง <laughs> ผมอะบอกเขาว่ายังไม่ต้องรีบหรอก ให้มันผ่านเลยไปสัก7วันก่อนอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็วนกระวายเขาก็วนกระวายอยากจะตรวจอะไรประมาณนี้
แต่เราอะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะใช่ มันน่าจะใช่ แต่ปกติมันประจำเดือนก็มีเลทบ้างอะค่ะ3วันถึง 5วัน
อืม
แต่ว่าไม่ได้บ่อย หลังจากที่แบบเหมือนเราใช้แอปใช่ไหมคะในการบันทึกประจำเดือนมันค่อนข้างจะตรงบวกลบแค่1แต่วันนั้นก็3วันแล้ว แต่แบบแฟนก็บอกอย่าเพิ่งรีบอะไรเงี้ยกลัวดีใจเกินแต่เราอะเองเรารู้สึกว่าน่าจะใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเช้าวันที่6อะค่ะ ก็เลยไปซื้อมาตรวจปัสสาวะตั้งแต่เช้า
ก่อนหน้าเนี้ยเคยมีครั้งหนึ่ง ที่เขาประจำเดือนไม่มา3วัน แต่น่าจะสัก 3-4 ปีที่แล้วมั้ง
ใช่ใช่
แล้วเขาก็ไปตรวจ ซื้อมาตรวจอย่างนี้ปกติแล้วก็ไม่ท้อง <laughs> ผมก็เลยครั้งนี้เลยผมก็เลยบอกเขาว่า ให้ใจเย็นสัก7วันก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์เลยดีกว่าเพราะเหมือนกับเราก็อย่าไปเหมือนกับอย่าเพิ่งรีบหวังเนี่ยไม่เสียใจอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ค่ะก็มาจริง
แต่พอมาผมเขาก็ไปตรวจก่อน แต่เขามาให้ผมดูผมก็นอนอยู่แหละ
ยังไม่ตื่นตั้งแต่6โมง
พอมาเห็นผมก็เห็นปุ๊บผมก็
ตกใจ พอรู้ปุ๊บก็โทรหา iBaby เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าอยากรู้ชัวร์ๆก็คืออยากตรวจเลือด แล้วก็ถ้าใช่แน่ๆก็คือรู้เลยว่าเป็นเพราะวิตามินของที่นี่จริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้พยายามอะไรมากเลยค่ะสองคนทานวิตามินรวมพวกเนี้ยมาอยู่แล้วอะค่ะทั้งที่ผู้ชายด้วย
อืม
แต่ว่าคิดว่าปริมาณซิงค์มันคงไม่มากพอ อันนี้
อืม
คิดจากหลังจากที่ได้ทานซิงค์ของทางนี้ แล้วก็ดูปริมาณที่มีอะค่ะ
อืม
คือมันเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเราพอผลที่ตามมาก็คือเราก็ท้องจริงๆ
อืม
คือคิดอะไรไม่ได้นอกจากวิตามินจริงๆ
อืม
ไม่ได้อวยไม่ได้อวยแต่ว่าคือเราใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ไม่ได้คิดถึง
แล้วก็เหมือนภารกิจที่ทำอะค่ะ ก็เหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มมากขึ้น นอนให้เร็วขึ้น
อืมตามความแนะนำของคุณหมอ
นอนให้เร็วขึ้นชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมอเขาก็แนะนำว่าให้นอนก่อน4 ทุ่มหรือประมาณ4 ทุ่ม
ก็คงแนะนำใน way ที่เราประสบความสำเร็จณตอนนี้ก็คือหลาย ๆ คนอาจจะแบบว่าพยายามมาหลาย ๆ ทางอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีเราอาจจะแบบลืม basic พื้นฐานบางอย่างไปหรือเปล่า อย่างเช่นการปฏิบัติตัวเรื่องการนอนเร็วเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองทำดูแล้วก็ถ้าเกิดเหมือนทานวิตามินมาหลายยี่ห้อแล้ว อาจจะยังไม่สำเร็จหรือว่าอาจจะยังแบบว่า ติดมาแต่ว่าแบบ เฮ้ยไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะลองเข้ามาหา iBaby แล้วก็อาจจะเริ่มจากทานวิตามินก่อนก็ได้ หรือว่าปรึกษาก่อนค่ะว่าปัญหาเนี่ยมีที่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายมากกว่า เราจะได้แก้ด้วยตรงจุด แล้วก็เหมือนคู่เราเนอะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยตรวจเหมือนกันค่ะ
ถ้าจะให้แนะนำก็คือเหมือนกับ หนึ่งคือผู้ชายส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองคิดว่าตัวเองแข็งแรงอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> เหมือนกับ
อ๋อใช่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 
คิดว่าตัวเองแบบยังไงตัวเองก็น่าจะแข็งแรงกว่าอะไรประมาณเนี้ย
เพราะว่าเมื่อก่อนที่คิดไม่ติดทั้งที่เราไม่เคยคุมอะค่ะเขาก็คิดว่าเป็นเพราะว่าเรา
อืม อืม อืม
มาตลอด
ซึ่งบางทีเหมือนกับ
ประมาณนั้น
ก็อยากคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะแข็งแรงกว่าอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยซึ่งการดูแลสุขภาพมีผลมาก ซึ่งถ้ายิ่งอายุมากขึ้นก็ คิดว่าอย่าชะล่าใจเลยครับ <laughs> ก็คือถ้าแนะนำก็คือดูแลสุขภาพแล้วก็ มาลองปรึกษาคุณหมอดู